สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเม้าส์มันส์คันปากนะคะ อยู่กับพี่เต๋าทีพูค่ะ คุณผู้ชมค่ะนะคะ ช่วงแรกช่วงนี้อยู่กับนี่เลยนะคะ ซื้อกันหรือยังอาลีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะทาเสร็จปุ๊บจะช่วยในเรื่องของการเจรจานะคะ การพูดคุยนะคะ แล้วก็การงานการเงินนะคะอาลีเทียนี้ไม่ใช่ลิปธรรมดานะคะปลุกเสกไม่ได้เยอะนะคะ สีดำทอง luxury ราคาจับต้องได้เนาะ แล้วก็ปลุกเสกโดยนี่เลยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวานะครับ และเจ้าของบินตรงมาแล้วก็มานั่งดูวิธีการปลุกเสกบอกว่าเกรงใจท่านเจ้าคุณนะคะสุรศักดิ์ทำทีละนิดทีละนิดนะคะลองตลาดดูนะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยหลายคนในวงการบันเทิงใช้นะคะทาลิปสติกอาริเทียไปเสร็จปั๊บเนี่ยนะคะเขาก็จะขอว่าขอให้เจรจาการงานผ่าน ขอให้เจรจาการเงินผ่าน ขอให้กู้ธนาคารผ่าน ขอให้กู้บ้านผ่าน ส่วนใหญ่ 90% จะผ่านถ้าเกิดทาอาริเทียนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ และสิ่งที่อยู่ในเนื้อลิปนะคะเป็นธรรมชาติแท้ 100% นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไขผึ้งธรรมชาติทำให้ปากชุ่มฉ่ำนะคะ shea butter นะคะทำให้ปากที่มันแห้งเนี่ยนะคะ มันชุ่มชื้นขึ้นมานะคะ น้ำมันมะกอกเมื่อมันแตกแห้งระเหยไปแล้วเนี่ยปากมันก็จะกรอบนะคะ มันก็จะทำให้ปากของเราเนี่ยนะคะ กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะคะ มีกลิ่นหอมๆของกุหลาบนะคะไม่ใช่ว่าทาไปแล้วไม่มีกลิ่นอะไรเลย มีกลิ่นหอมของกุหลาบด้วย วันนี้อารีเทียใครซื้อนะคุณผู้ชมนะคะมาพร้อมโปรโมชั่น 1 แถม 1 นะคะโปรโมชั่น 1 แถม 1 นะคะได้รับผ้ายันสิริมงคลฟรี 1 ใบนะคะเป็นยันนะคะที่ปลุกเสกโดยนี่เลยนะคะท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะยันอันนี้นะคะโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรนะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อได้เลยที่เบอร์ 090-254-5319 090-254-5319 หรือสแกน QR Code ได้เลยนะคะเป็นยันอภิมหาเศรษฐีรวยตลอดชีวิตนะคะ เราจะไม่รวยทุกวันที่ 1 ถึงวันที่ 16 นะคะ เราต้องรวยไปตลอดชีวิตด้วยกันนะคุณผู้ชมนะคะ ข่าวแรกมากันที่ข่าวอักษรย่อนะคะ มันเป็นข่าวอักษรย่อนะคะ มันเกิดขึ้นนะคะเขาบอกงานเดียวแล้วก็พลาดไปทั้งชีวิตเลยทีเดียวนะคะสำหรับพิธีกรหนุ่มนะคะ พิธีกรหนุ่มคนนี้นะคะ อักษรย่อ2พยางค์นะคะ แหล่งข่าวรายงานมานะคะ แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้รายงานมาบอกว่า จากกรณีที่มันเกิดข้อ ที่เป็นกระแสสังคมเกิดขึ้นในช่วงหนึ่งนะคะ ทำให้นะคะพิธีกรหนุ่มคนนี้เนี่ยนะคะ ถูกนะครับผู้ใหญ่ ที่ดูแลรายการหลายๆรายการเขามีหลายรายการในหลายมือนะคะในรายการเนี่ยเยอะแยะมากมายในมือเนี่ย สั่งปลดแบบฟ้าผ่าแล้วก็ไม่ขอร่วมงานกับพิธีกรหนุ่มคนนี้อีกต่อไปนะคะเป็นผู้ใหญ่ระดับประเทศเลย สั่งปลดพิธีกรหนุ่มคนนี้นะคะไม่ให้ร่วมงานระดับประเทศย้ำนะคะว่าพิธีกรคนนี้เนี่ยนะคะเกิดการ เขาเรียกว่าไม่เอาเดี๋ยวใบ้กว่านี้เดี๋ยวรู้เลย เดี๋ยวใบ้มากกว่านี้เดี๋ยวรู้เลยนะคะก็ถูกสั่งปลดนะคะทุกแพลตฟอร์มที่ผู้ใหญ่คนนี้ถือไว้หมดเลยถูกสั่งปลดเลยนะคะถูกสั่งปลดทุกแพลตฟอร์มนะคะไม่ให้ร่วมงานกับทาง กิจการหรือกิจกรรมนะคะภายในบริษัทนี้อีกต่อไปนะคะถูกปลดหมดเลย จึงทำให้เนี่ยนะคะพิธีกรคนนี้เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าตอนนี้ก็งานก็ลดน้อยถอยลงไปนะคะงานก็ลดน้อยถอยลงไป เป็นพิธีกรที่มากความสามารถนะคะมากความสามารถพูดภาษาไทยเก่ง พูดภาษาอังกฤษเก่งเดากันมั่วแล้วนะเดากันเริ่มเดามั่วแล้วเนาะ นะคะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่า โอ๊ยไม่เอามากกว่านี้ไม่ได้แล้ว เห็นทายผิดกันเต็มเลยในนั้นน่ะทายกันผิดหมดเลย ก็ถูกสั่งปลดทุกแพลตฟอร์มนะคะตอนนี้ก็น่าจะเหลือแค่แพลตฟอร์มเดียวนะคะ น่าจะเหลือแค่แพลตฟอร์มเดียวก็ไปเดากันเอาเองแล้วกันว่าพิธีกรคนนั้นคือใครนะคะก็ไปเดาเองว่าพิธีกรคนนั้นคือใครนะคะ จากแหล่งข่าววงในที่ไปเจอมาเนี่ยก็เชื่อถือได้เป็นแหล่งข่าวระดับประเทศเลยทีเดียวนะคะ อ่ะข่าวต่อไปใช่ไหมรัน ข่าวใครนะพี่เต๋าลืมแล้ว ไม่ข่าวต่อไปจากข่าวเมทีเนี้ย ยัง อ๋อ มันมีกระแสข่าวลือมานะ มันมีกระแสข่าวลือมา ว่าจะมีลิขสิทธิ์หลุด อันนี้ก็ พูดกันเยอะแล้ว ใน Facebook ในเพจหรือว่าใน TikTok มีกระแสข่าวลือมาว่าจะมีลิขสิทธิ์ระดับโลกหลุด นะคะหลุด ส่วนจะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ความน่าจะเป็นไปได้เห็นหลายๆเพจที่เกี่ยวกับวงการนางงาม พูดแล้วว่า น่าจะเกือบ 100% ว่าหลุด นะคะแล้วคนที่ได้ไปเนี่ยนะคะจะเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่ง เป็นเจ้าของสถานีหนึ่ง ซึ่ง อยู่ย่าน โอ้ยถ้าบอกอยู่ย่านนี่รู้เลยใช่ไหมลัน รู้เลยเนาะ อยู่ย่านหนึ่งแล้วกันเป็นสถานีช่องดังช่องใหญ่ช่องหนึ่ง อยู่ย่านสถานีดังบอกไม่ได้ถ้าบอกแล้วรู้เลย นะคะ แล้วก็จะเข้ามาทำต่อในปีนี้ไม่ได้นะคะต้องปีหน้า เห็นว่าเสียเงินในการช่วงชิงลิขสิทธิ์ไปเกือบประมาณ20 ล้าน เกือบ20 ล้าน นะคะเกือบ20 ล้านหลายๆเพจนางงามขึ้น congratulation แต่เราก็ตั้งคำถามหลายๆคนที่อยู่ในวงการนางงามก็ตั้งคำถามทุกคนมีสิทธิ์ที่จะสงสัยและตั้งคำถามว่า จะทำได้หรือ และจะทำได้ดีกว่าคนเก่าหรือจะทำได้เทียบเท่าคนเก่าหรือ หลายคนตั้งข้อสงสัย เพราะจากประสบการณ์ของช่องนี้ช่องใหญ่ช่องนี้ ยังไม่เคยมีแพลตฟอร์มเกี่ยวกับนางงาม เลย และการทำนางงามเวทีระดับโลกอันนี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนและค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่โจทย์ง่าย มันเป็นโจทย์ที่ยาก แต่ด้วยเม็ดเงินที่ประมูลไปเกือบ20 ล้านจึงทำส่งผลให้ช่องนี้ได้ลิขสิทธิ์อันนี้ไป นะคะ แหล่งข่าวนี้ก็คือจากในเพจนางงามต่างๆและก็กูรูนางงามหลายๆคนเริ่มมาเล่าให้ฟังแล้ว นะคะ เริ่มมาเล่าให้ฟังแล้วส่วนลิขสิทธิ์อันนี้ต้องบอกเลยก่อนว่าเป็นระดับแกรนด์สแลม เป็นระดับแกรนด์สแลม และช่องที่จะได้ไปในอนาคตที่เขาพูดกันมาเนี่ยก็จะเป็นช่องระดับประเทศ นะคะ ไม่ขออนุญาตไม่บอกย่านถ้าบอกย่านนี่รู้เลย นะคะก็ จะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่อันนี้ไม่ต้องมาบอกกูหารนะคะเพราะว่าเพจนางงามลงกันหมดแล้ว เพจนางงามลงกันหมดแล้วนะคะ มูลค่าในการประมูลที่ได้ไปเกือบ20 ล้าน ก็คือ10 ล้านไปปลายก็เกือบ20นะคะ ประเด็น จะเป็นอย่างไรต่อไป กับเจ้าใหม่ที่มาถือ หลายคนตั้งข้อสงสัยว่าจะร่วงหรือจะรอด นะคะ อันนี้จะร่วงหรือจะรอดนะคะเป็นเวทีระดับแกรนด์สแลม ที่อยู่มาอย่างยาวนาน นะคะ คนอื่นถ้าไม่นานอย่ามาบอกว่าเป็นของตัวเองนะ ถ้าไม่นานอย่ามาบอกเป็นของตนเองนะ นะคะ ลิขสิทธิ์ตอนนี้ น่าจะหลุดแล้ว 100% นะคะน่าจะหลุดนะคะน่าจะหลุด 100% ก็เดี๋ยวก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าข่าวนี้นะคะที่เพจนางงามหลายๆเพจและกูรูนางงามหลายๆคนส่งข่าวมา จะเป็นอย่างไร พยายามจะไม่ใช้ว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่ต้องใช้คำว่าเป็นอย่างไรแล้วนะคะเพราะว่าจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่มันยัง 50-50 แต่กูรูหลายคนที่อยู่ในวงการนางงามและก็เพจนางงามที่เชื่อถือได้หลายเพจก็เริ่มทยอยลงข่าวแล้ว อ่ะก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่าสรุปแล้วนะคะได้ไปจะทำได้หรือไม่เพราะว่าไม่ใช่ทางของช่องตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะลันเนาะ หอมปากหอมคอกันแล้ววันนี้อักษรย่อเยอะนะคะ ฝากไปด้วยสำหรับอารีเทียลิปมันเสริมสิริมงคลนะคะช่วยในเรื่องของการเจรจาพูดคุยเสริมเสน่ห์ความมีเสน่ห์การพูดคุยริมฝีปากสำคัญเวลาเขามองเราเนี่ยนอกจากมองตาเราแล้วเนี่ยเขาจะมองใบหน้าแล้วก็มองปาก ถ้าปากเราอิ่มฉ่ำเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นชายหรือหญิงเนี่ยการพูดคุยมันก็จะเป็นการเสริมเสน่ห์ นะคะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความรักทุกอย่างนะคุณผู้ชมนะคะตัวนี้ปลุกเสกโดยท่านเจ้าคุณสุรศักดิ์นะคะวัดประดู่อัมพวาไม่ใช่ลิปธรรมดานะเป็นลิปที่เขาทำพิธีมูมาแล้วนะฮะ แล้วก็สารสกัดมาจากธรรมชาติแท้ไขผึ้งธรรมชาติช่วยเคลือบปากลดการสูญเสียน้ำ shea butter ฟื้นฟูริมฝีปากน้ำมันมะกอกทำให้ปากแข็งแรงไม่แห้งเป็นขุย มีกลิ่นหอมๆเบาๆของกุหลาบ ดำทองคือสี luxury นะคะใช้ได้ทั้งชายและหญิงนะคะ แล้วก็วันนี้โปร1แถม1นะคะโปร1แถม1แล้วก็แถมฟรีผ้ายันนะคะอภิมหาเศรษฐีเก็บไว้ในเคสโทรศัพท์มือถือหรือว่าในกระเป๋าตังค์นะคะตัวนี้ก็ปลุกเสกด้วยโดยท่านเจ้าคุณธงชัยวัดไตรมิตรหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาสั่งซื้อก่อนที่สินค้าจะหมดเพราะเขาปลุกเสกไม่ได้เยอะ 090-254-5319 090-254-5319 ลิฟต์แท่งหนึ่งใช้ได้ประมาณเดือนกว่าๆนะคะหรือสแกน QR code ที่ขึ้นด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ